สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนท่อน riff กีตาร์สั้นๆนะครับในเพลง I Wanna Love You ของ Loso นะครับที่จริงเพลงนี้เคยทำสอนกับกีตาร์ไฟฟ้าไปแล้วนะทีนี้มาลองแนวเสียงเป็นกีตาร์โปร่งใส่เอฟเฟกต์เสียงแตก distortion บ้างนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับวิธีการเล่นก็คือจับเป็น power chord ทั้งหมดนะครับจะจับคู่ 5 ก็ได้คู่ 8 ก็ได้นะครับคอร์ดก็มี B minor E D C sharp นะครับก็จะมี 4 คอร์ดนี้นะครับทีนี้มันจะเป็นเมโลดี้นะฮะเราเล่น power chord แล้วเป็นเมโลดี้เลยเหมือนเมโลดี้ท่อนฮุกเลยอ่ะลองดูนะ ส่วนวิธีการนับนะครับคอร์ดหนึ่งเนี่ยจะเล่นครึ่งห้องนะครับก็คือ1 2 3 4 1 2แล้วก็คอร์ดสุดท้ายเนี่ยจะขึ้นเป็นจังหวะยก แค่นั้นแหละ ตึงตึงตึงเงี้ยตึงตึงตึงถ้ามือขวาเราเป็นเขบ็ต2ชั้นนะ1 2 3 4สมมติมือขวานะ1 2 3 4ในครึ่งห้อง B minor 1 2 3 4 E 1 2 3 4พอ D เนี่ย1 2 3แค่1 2 3 4เนี่ยมายกตรง C sharp แล้วก็ยกมีแบบหน่วงสักนิดนึง ตือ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 อะไรอย่างนี้อันนี้คือพื้นฐานเลยนะแบบว่านับง่ายๆก่อนแต่ขอให้ C sharp เนี่ยเป็นจังหวะยก แต่ว่าถ้าเราจะใส่ลูกเล่นลงไปนะครับอุดสายอะไรลงไปอย่างเงี้ยซึ่งมันสามารถเรียบเรียงอะไรได้หลายรูปแบบนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่แบบซัดซัดสัดสาอะไรพวกนี้เรียบเรียงได้หลายรูปแบบแต่แค่เก็บจังหวะยกไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ออกแนวปั่นๆหน่อยนะถ้าแบบกองกระเดื่องปั่นๆเนี่ย cover เนี่ยก็มันเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็นอุดอุดปล่อย แต่ว่าอุดอุดปล่อยอย่าลืมนะ C sharp ต้องยกนะครับอุดอุดปล่อยนี่ง่ายเลย B minor เนี่ยอุดอุดปล่อย E อุดอุดปล่อย ส่วน D เนี่ย อุดปล่อยอุด แล้วมาปล่อยตรง C sharp เพราะว่าเป็นจังหวะยกแล้วก็ส่งแฉนะ ส่วนพอเราปล่อยตรง C sharp แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นส่วนฟรีที่เราจะเล่นอะไรก็ได้ จะซัดเลยก็ได้หรือว่า อุดทีนึงแล้วซัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเล่นได้หลายรูปแบบ คลิปนี้ก็สไตล์แบบ cover rearrange เลยหน่อยนะ เพราะว่ามันเล่นได้หลายรูปแบบจริงๆครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือแบบเล่นเป็นสไตล์ single note นะครับ ก็คือเราเน้นโน้ตเราไม่ได้เล่นแบบ power chord อันนี้คือเราเล่นเป็นคู่ 5 นะครับ แต่ว่าถ้าเรา อย่างเงี้ยคือผมจะเน้นเป็นโน้ต อันนี้ก็สามารถใช้ในท่อนร้องได้นะ ท่อนแบบท่อน verse อะไรเงี้ย ซึ่งมันเหมือนกับมีชั้นเชิงนิดนึงของลายกีตาร์ อะไรอย่างนี้นะฮะมันก็สามารถ cover สอดแทรกเข้าไปได้อีกนะครับ หรือมีวิธีอะไรอีก แล้วก็มีวิธีสามารถผสมได้นะครับ อันนี้ก็ rearrange เข้าไปเพิ่มอีกนะครับ ก็อาจจะเล่นเป็น power chord คู่ 5 ด้วย แล้วก็เล่นเป็นคู่ 8 เลย เฉพาะคู่ 8 นะ อะไรอย่างเงี้ย มีการใส่เติมเมโลดี้เข้าไป อย่างเงี้ยเราก็สามารถเติมเข้าไปได้เรื่อยๆครับผมก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับผมแล้วก็พยายาม create อะไรใหม่ๆนะฮะอย่างเงี้ยผมก็พยายามแบบ create ไปเรื่อยๆเพราะว่าเล่นแต่ละครั้งอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับมันเหมือนกับตอนนั้นมันเรา feel ไหนอะไรประมาณนี้ไม่มี fix ว่าเราต้องเล่นแบบนี้เราต้องเล่นแบบนี้แต่เฉพาะท่อนที่สามารถปล่อยฟรีได้นะแต่ท่อนไหนที่มัน fix เมโลดี้ fix rhythm ไว้อย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเราต้องเล่นแบบ original นะครับเพราะว่าเขาเหมือนเขา fix ไว้ตรงเนี้ยว่าตรงนี้ไว้แล้วนะครับดนตรีทุกอย่างมันจะเกาะกันแต่ถ้าท่อนไหนมันฟรีสไตล์ได้ผมก็ใส่แหลกเลยครับตามอารมณ์ด้วยนะครับไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ